สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้ก็มาพบกับเพชรบอนไซอีกครั้งนะครับ วันนี้ผมก็จะพาท่านผู้ชม ชื่นชอบในงานบอนไซ ของต้นมะขาม เราจะไปดูต้นมะขาม กิ่งตอนกันนะครับ ซึ่งคลิปที่แล้วผมได้ ทำการตัดออกจากต้นใหญ่มาลง ในกระถาง ใบเล็ก หลังจากที่ผม ได้เอา ส่วนกิ่งตอนของเขา ได้ลงมากระถางใบเล็กแล้ว ปัญหาที่เกิดขึ้นก็คือ ตรงต้นแม่ของเขาน่ะ ซึ่งไม่มี กิ่ง แขนงกิ่ง ที่ จะมาเลี้ยง ลำต้นของเขา เขาทำให้ ต้นตอต้นแม่ของเขานั้นตายนะครับ ซึ่ง หลังๆมาผมก็ได้ไป ศึกษา กับอาจารย์ท่านอื่นมา การที่เราจะ ตัดกิ่งตอนลงมาปลูก ต้นตอของเขาเนี่ยมันต้องมี กิ่งแขนงมีอะไรที่แตก ตาออกมานะครับ ถึงเราสามารถที่จะ ตัดกิ่งตอนออกมาปลูกได้ ถ้าไม่งั้นมันก็มีเป็นการเสี่ยงที่จะ ทำให้ ต่อต้นไม้ ของเราที่ตอนแล้ว ตัดกิ่งตอนลงมาปลูกตายได้นะครับ ครับ คือลักษณะ แบบนี้ครับท่านผู้ชม หลังจาก ที่ ผมได้ควั่นไว้ แบบนี้ คือตอนนี้ผมไม่ได้ ตอนแรกผมว่าจะไม่ได้ตอไม่ไม่ตอนนะครับ คือผมควั่นไว้เพื่อจะตัดทด ให้ตอ ของเขาได้เตี้ยลงมาสร้างเป็นไม้ทรงเตี้ยนะครับ คือ ก็ได้ควั่น คนไว้ลักษณะตรงนี้ ก็จะให้เขาแตก กิ่งช่วงนี้ออกมา เราก็จะตัดทด ตัดตรงนี้ออกไป ต่อข้างล่างก็จะไม่ตาย ก่อน ตอนแรกๆอ่ะคือผมได้การทำการตัดทดไปเลยโดยที่ไม่ควั่นไม่มี กิ่งแขนงแตกออกมาแบบนี้ ต่อที่เราตัดทดอ่ะ มันจะตายนะครับ มันจะ มีปัญหาไม่รู้ว่ามันเป็นเพราะอะไร แต่ผมได้ไป ศึกษากับท่านอาจารย์ท่านอื่นมาก็ลองมาทำดู แล้วก็พอเขาแตกตาออกมา แตกกิ่งออกมาเยอะๆผมก็จะลองทำการตัดทด เพื่อจะสร้างเป็น รายละเอียดสร้างกิ่งต่อไปแล้วก็ ผมจะอัปเดตให้ท่านผู้ชมได้ชมกันว่าถ้าเมื่อหลังจากที่ผมตัดทดเสร็จไปแล้ว เขายังจะตายอีกอยู่ หรือไม่ หรือเขาจะรอดผมก็จะ ทำคลิปให้ท่านผู้ชมได้ชมกันนะครับ สำหรับ มะขามต้นนี้ที่ผมได้ควั่นไว้ ก็หลังจากที่เขา แตกกิ่งออกมา บางทีผมก็อาจจะ เอาขุยมะพร้าวมาหุ้มไว้ตรงนี้ หรือจะควั่นขึ้นมา ให้มันสูงขึ้นมาอีกนิดนึง เอาขุยมะพร้าวมาควั่นมา มาหุ้มไว้ คือก็ทำแบบ ตอนนะครับไม่รู้ ไม่รู้ว่ารากเขาจะเกิดออกมา ให้เราได้ เลี้ยงต่อไป หรือไม่อย่างไรก็ผมก็จะลองทำดู นะครับท่านผู้ชม ส่วนกระถางนี้ ก็ผมได้เพาะไว้ทำเป็นทรง สวนป่า ตอนแรกผมก็ เพาะไว้ใน กระถางใบนี้เยอะเหมือนกันนะครับเต็ม เขาก็ ตายไปเรื่อยๆก็ตอนนี้ก็จะเหลืออยู่แค่ห้าต้น ก็จะทำเป็น ทรงสวนป่าในห้าต้นนี้นะครับถ้าเขายังจะ เหลืออยู่ กระถางเขาอาจจะบางไปนิดหนึ่งเขาเลยโตช้า เขาก็มีอายุค่อนข้างมากเหมือนกันนะครับสำหรับ มะขามต้นนี้ สองปีน่าจะได้นะครับ อาจจะเป็นเพราะว่าดิน เขาไม่เยอะ ก็เลย ไม่เจริญเติบโต ต้นนี้ก็เหมือนกันอีกต้นหนึ่งผมทำการควั่นไว้ตรงนี้เขาก็แตก ออกกิ่งออกมาตรงนี้ ก็จะสร้างรายละเอียดสร้างเวลาเราตัดทด ตรงนี้ ครับสำหรับท่านมือใหม่ที่เข้ามารับชม ในการตัดทดมะขามหรือจะทำยังไง ที่จะให้ ตอมะขามของเราไม่ตายก็สามารถทดลอง ทำดูได้นะครับ เป็นเทคนิคใหม่ๆที่ ผมได้ไปศึกษามา ก็ลองมาทำดูก็ได้ผลนะครับพอแตกกิ่งออกมาเราก็จะทำการตัดทดกันต่อไปใน เวลาต่อไปนะครับที่ พอให้กิ่งโตก่อนนะครับเราก็ตัดทด ครับสำหรับวันนี้ทางเพชรบอนไซไม้จิ๋วก็ ขอขอบคุณท่านผู้ชมที่เข้ามารับชมในทาง ช่องเพชรบอนไซไม้จิ๋วก็ฝากเป็นกำลังใจกด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับ ผมทับทำคลิปใหม่ๆออกมาก็จะได้อัปเดตให้ท่านผู้ชมได้ชมกัน ในคลิปต่อไปนะครับสำหรับวันนี้เพชรบอนไซไม้จิ๋วก็ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ